สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับนะ นิทานล้างสมองวันนี้ลำโพง ตอนลำโพง นี่เลย นะ <laughs> ครับ ลำโพงนะลำโพง พูดถึงลำโพงมันก็มีหลายแบบหลายรุ่นหลายขนาดจริงๆเลยเนี่ย นี่ก็ลำโพงเลยนะ <laughs> นี่ก็ลำโพงเลย ตัวเล็กน่ารักมากเลยนี่นะ ไอ้นี่ก็ลำโพงเนี่ยนะลำโพงทีวีนี่ <laughs> นะครับนะลำโพง โอ้โห อันนี้มันอะไรเนี่ย ลำโพงเลยนะ นี่นี่ก็ลำโพงเลยนะนี่ก็ลำโพงเลยนะ โอ้ทำไมมันหลายแบบหลายอย่างจริงเลย นี่ก็ลำโพงเหมือนกันนะโอ้โห ปัจจุบันนี้มันเป็นที่ดูดน็อตแล้วนะ สี่ถึงแปดโอห์มเนี่ย อะไรก็ว่าไป อ่ะทีนี้ลำโพงเนี่ยนะ เมื่อเรารู้แล้วว่าลำโพงมันมีหลายแบบหลายรุ่นจริงๆเลยบางทีมันก็คนเราก็มาโสเรื่องลำโพงนี่สนุกสนานกันไปนะเพื่อนๆนะ หลายอย่างเลย ลำโพงมันก็นี่แหละ หน้าตามันเพื่อนก็เห็นกันอยู่นะ ตัวนี้อะไรเนี่ยสไปเดอร์ป่ะเนี่ยฮะ เด้งดึงๆเหมือนทำหน้าที่เป็นเหมือนสปริงเลยนะตัวนี้เนาะสุดยอดจริงๆนะครับนี่กระดาษนี่นะโอ้ยกระดาษนี่ บางรุ่นใช้พลาสติกนะตัวนี้นะ อันนี้ก็ขอบ ขอบบางรุ่นก็เป็นโฟมแบบนี้นะบางรุ่นก็เป็นเหมือนกระดาษนะหลายแบบจริงๆเลยเนี่ยนะ ล้วนแล้วแต่ให้เสียงที่ต่างกันนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ทีนี้ลำโพงที่เราพบบ่อยๆมากๆเลยนี่เราจะพบอยู่ ที่เขาเขียนไว้ตูดลำโพงเนี่ยว่าจะเขียนค่าโอห์มไว้ เออค่าโอห์มกับค่าวัตต์นะเพื่อนนะ ค่าโอห์มโอห์มนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว หยิบอะไรมาก็ไม่รู้ในกระดาษขาวผมเนี่ย ค่าความต้านทานก็จะเรียกเป็นโอห์มโอห์ม โอเมก้าสัญลักษณ์ของโอเมก้า เฮ้ยแบบสวยเลยโอเมก้า นี่ที่ค่าที่เราพบบ่อย มันจะเขียนไว้อะไรนะสี่โอห์มแปดโอห์มสิบหกโอห์มอะไรเงี้ยนะ บางรุ่นก็มีสามสิบสองโอห์มเลยในของทีวีบางรุ่นมันสามสิบสองโอห์มมันรุ่นเก่าแล้วล่ะนะครับ แล้วก็วัตต์ โอ้โห วัตต์นะครับตัว ดับเบิลยู นะ สองวัตต์บ้าง ห้าวัตต์บ้าง สิบวัตต์ อะไรประมาณนี้ร้อยวัตต์พันวัตต์แปดร้อยวัตต์อะไรก็ว่าไปนะ นี่ก็คือวัตต์นะครับนะ ยอด ทีนี้สัญลักษณ์ของลำโพงนะ สัญลักษณ์ของลำโพงเนี่ย มันจะเป็น แบบนี้เลย นี่ นี่นี่ก็ขั้วต่อ และพิมพ์กำกับไว้ เอส พี เค มันก็ย่อมาจาก speaker นะ มันเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ นี่ก็คือสัญลักษณ์ของลำโพงนะครับนะ ทีนี้เราก็มาเข้าใจว่าลำโพง สี่ โอห์ม แปด โอห์ม สิบหก โอห์ม อะไรพวกนี้เนี่ย เราก็ ถ้าเกิดว่า แปด โอห์ม สี่ โอห์ม สี่ โอห์ม แปด โอห์ม สิบหก โอห์ม สามสิบสอง โอห์ม สามสิบสอง ไม่ค่อยเห็นแล้วนะมันอยู่ในทีวีรุ่นเก่า นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าใจกันว่า บางคนก็มาคุยกันว่าโอ้ยผมใช้แอมป์รุ่นนี้นะ ลำโพงผมนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ลำโพงผมนี่สิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วเลยนะ สิบห้านิ้วเลยแปดร้อยวัตต์ โอ้โห คักหลาย คือลำโพงนี่เขาจะบอกเป็นขนาดนะครับขนาดเขาจะบอกเป็นนิ้วนะครับนิ้ว <laughs> ขนาด ก็คือเอาตลับเมตรมาวัดดูมันจะปากปากมันจะกว้างกี่นิ้วนะครับเขาบอกเป็นนิ้วนะครับ ไม่ใช่เซนนะครับบอกเป็นนิ้ว นะเป็นอย่างนั้นนะครับ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณของวันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเขาจะบอกลำโพงก็จะบอก เอ่อโอห์มวัตต์นิ้วบอกขนาดบอกโอห์มบอกวัตต์นะครับ แต่นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเรารู้สามค่าเนี่ย เราก็ไปเถียงกันแล้ว รุ่นนั้นดีรุ่นนี้ไม่ดีรุ่นโน้นดี ผมจะบอกเลยว่ามัน สุดยอดมากนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วลำโพงตัวไหนจะดีไม่ดีนั้น จะดังดีไม่ดีนั้น มันจะมีค่าที่ เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะเพื่อนนะ นอกจากโอห์มวัตต์ ขนาดของลำโพงก่อนเอาขนาดก่อนดีกว่าเว้ยขนาดโอห์มวัตต์นะครับ นะครับมันก็จะมีค่า F ค่า frequency เนาะค่าความถี่เนาะ แล้วก็รวมไปถึงค่า ดี บี เออ มันมีค่าพวกนี้แต่สองค่านี้มันมันไม่ค่อยมีใครมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังหรอกนะครับ มันจะเยอะ นะครับไม่ค่อยมีใครมาเล่าสู่ฟัง นะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าสรีระของลำโพงด้วยนะครับว่าประกอบไปด้วย ขอบแบบไหนยังไงจะให้เสียงนุ่มเสียงนิ่มอะไรแตกต่างกันไปนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าบางคนก็เข้าใจว่า ลำโพงวัตต์สูงเนี่ยมันจะดังดีกว่าลำโพงวัตต์ต่ำ อย่างเช่นลำโพงแปดโอห์มร้อยวัตต์ กับแปดโอห์มห้าร้อยวัตต์ เพื่อนก็เข้าใจว่าลำโพงแปดโอห์มห้าร้อยวัตต์จะดังดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ จริงๆแล้ว มันประกอบกันมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อย่างเช่นว่าเราต่อเครื่องขยายเสียงนี่คือสัญลักษณ์ของเครื่องขยายเสียงนะครับ นี่คือสัญญาณเข้านี่ก็คือต่อไปที่ลำโพง ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงสมมุติว่าแปดโอห์ม นะครับ ถ้าเพื่อนเปิดแล้วดัง ดังแล้วปุ๊บ อ่านะครับ พอมันดังแล้วปุ๊บเพื่อนเอาลำโพงสี่โอห์มมาใส่ขนาดดอกเท่ากันเออตัวลำโพงสี่โอห์มอาจจะดังแรงกว่านะครับ เพราะว่าความต้านทานภายในมันน้อยกว่ากำลังส่งไปเท่าเดิมแต่กำลังภายในความต้านทานมันน้อยกว่ามันทำให้เกิดเป็นอำนาจสนามแม่เหล็กมากกว่า มันก็เลยดังดีกว่านะครับ ทีนี้ มันก็มีต่อไปอีกว่า เราก็รู้ค่าโอห์มเราก็รู้ค่าวัตต์ คนเรามาเข้าใจว่าลำโพงร้อยวัตต์ กับลำโพงห้าร้อยวัตต์ สมมติว่าตัวนี้สามร้อยวัตต์ดีกว่ากับห้าร้อยวัตต์ เพื่อนครับ เราจะรู้ได้อย่างไงครับว่าลำโพงสามร้อยวัตต์กับลำโพงห้าร้อยวัตต์ตัวไหนมันจะดังดี ผมบอกเลยไม่รู้หรอกครับ เพราะว่ากำลังวัตต์มันเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกถึงการดังดีนะ วัตต์คืออะไรครับ วัตต์ก็คือการทนการทนกำลัง power ที่ส่งเข้ามา power ที่ส่งเข้ามา อย่างเช่น power ตัวนี้เป็น power amp ตัวนี้ power amp power amp ตัวนี้ มีกำลังขับสามร้อยวัตต์ สามร้อยวัตต์เลยเปิดได้สูงสุดสามร้อยวัตต์ ส่งพลังงานมาให้ลำโพงสามร้อยวัตต์ตัวนี้ โอ้โห ได้การเลยดังเติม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 อิ่มเลยนะครับ แล้วทีนี้ แอมตัวเดียวกันส่งกำลังส่งสามร้อยวัตต์มาที่ลำโพงห้าร้อยวัตต์ตัวนี้ก็ดังดีเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาแอมห้าร้อยวัตต์มาใส่นะครับตรงนี้นะครับเป็นแอมห้าร้อยแล้วนะทีนี้ ส่งมาให้ลำโพงสามร้อยวัตต์ โอ้โหเพื่อนเลยลำโพงสามร้อยวัตต์ตัวนี้จะต้องขาดไปอย่างแน่นอนเพราะว่าเขารับกำลังได้แค่สามร้อยวัตต์ เราส่งกำลังมาห้าร้อยวัตต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งกำลังมาที่ลำโพงห้าร้อยวัตต์ตัวนี้มันก็ดังดีนะไม่ขาด นะครับ นั่นก็หมายความว่ากำลัง นะครับวัตต์ตัวนี้ก็คือค่าทนกำลัง ของ power ที่ส่งไปหาลำโพงนั่นเอง ไม่ใช่ความดังนะ <laughs> นะครับส่วนมากเรามาเข้าใจกันว่าโอ้โหลำโพงห้าร้อยวัตต์ตัวนี้มันต้องดังกว่าสามร้อยวัตต์แน่ๆเลย ในความรู้สึกนะครับ โอ้ยใส่แอมเข้าไป ลำโพงแปดร้อยวัตต์ จอดสุดยอดสุดยอดจริงๆเลย นะครับเพื่อนคงเข้าใจแล้วนะครับว่าค่าวัตต์ก็คือค่าทนกำลังแรงจาก power amp นะครับ แล้วทีนี้ ความถี่ ความถี่นะครับความถี่ของลำโพงไอ้ตัวนี้เขาจะไม่ค่อยบอกนะครับนะไม่ค่อยบอกนะ บอกไปแล้วมันงงงงแล้วมันขายไม่ได้ ความถี่ ความถี่ตอบสนอง ความถี่ตอบสนองของไอ้เจ้าตัวลำโพงเนี่ย มันจะแตกต่างกัน อ่ามันจะแตกต่างกันนะ อ่าลำโพงตัวนี้ทำมาเป็นวูฟเฟอร์ลำโพงตัวนี้ซับวูฟเฟอร์ตัวนี้ทำมาเป็นเสียงกลางอีกตัวนี้ทำเป็นเสียงแหลม มันก็จะต่างกัน เออมันไม่ใช่ว่าลำโพงแต่ละตัวมันจะตอบสนองความถี่ที่เท่าเทียมกันไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทีนี้ มันเป็นแบบนี้ไงถ้าเพื่อนไปหาดูนะความถี่ของลำโพงนะเพื่อนนะเออเพื่อนก็จะเจอเป็นกราฟ กราฟนั่นนี่กราฟ ความถี่ <laughs> เป็นความถี่ เดี๋ยวก่อนที่จะมาถึงความถี่เดี๋ยวเรามาดูที่เดซิเบลกันก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะกลับไปกลับมามันจะงงเนาะ เดซิเบลคืออะไรเดซิเบลเวลาเขาวัดเดซิเบลเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นี่ลำโพงมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วเขาจะมีเครื่องมาตรวจวัด อาจจะเป็นเครื่องตรวจจับเป็นไมโครโฟนเป็นอะไรก็ว่ากันไปต่อเข้ากับจอแสดงผลคอมพิวเตอร์อะไรก็ว่ากันไปเป็นเครื่องมือโอ้ยทำไมมันเขียนได้สวยงามจังเลยเนี่ย นี่ แล้วทีนี้เขาก็เปิดเสียงมา อย่างเช่นใช้ power amp ขนาด หนึ่งวัตต์นี่เปิดมาหนึ่งวัตต์นะครับนะ ความถี่ก็ไล่มาตั้งแต่ความถี่ต่ำจนถึงความถี่สูงของหูที่เราจะได้ยิน อย่างเช่น ความถี่อะไรยี่สิบเฮิรตซ์ ถึงสิบหกกิโลเฮิรตซ์ นี่ก็คือความถี่เสียงที่เราได้ยิน อ่านะครับ ปึ๊บนี่หนึ่งเมตรนะนี่หนึ่งเมตรเนี่ยแล้วมันจะได้เดซิเบลเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่า ลำโพงตัวนี้ป้อนเข้าหนึ่งวัตต์ห่างจากตู้หนึ่งเมตร ได้สัก ห้าสิบ ดี บี ห้าสิบ ดี บี นี่ก็คือความดังของลำโพงนะ โอเคนะครับความดังของลำโพงเป็นเดซิเบลนะเพื่อนนะ <laughs> มันเป็นค่าการวัดค่าของเสียงแล้วก็คือเดซิเบลนะเพื่อนนะมันเป็นแบบนั้น เริ่มไม่ใช่วัตต์แล้วเห็นไหมความดังคือเดซิเบลนะความดังของลำโพง อ่าเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่ามันเดซิเบลนะ ทีนี้ เขาก็จะป้อนความถี่ อย่างเช่นต่ำสุดนี่แหละไปจนถึงสูงสุด เครื่องเขาก็จะกวาดความถี่เครื่องต้นกำเนิดเสียง function generator อะไรก็ว่ากันไปมันจะส่งเสียงโอ้ เห็นไหมจากต่ำถึงสูงเลย ทีนี้ไอ้เครื่องตรวจจับลำโพงเนี่ยไอ้ตรวจจับเสียงเนี่ยมันจะแสดงกราฟที่ตรงไหนล่ะทีนี้ อ่าอย่างเช่นตัวนี้ยี่สิบเฮิร์ตซ์ตัวนี้สิบหกกิโลเฮิร์ตซ์อันนี้ ดี บี ถ้าเกิดว่ามันเป็นลำโพงเสียงเบสนะอย่างเช่นตัวนี้มัน sub bass เนี่ย sub bass เนี่ยนี่นะ เขาก็จะป้อนเข้ามา อืดเนี่ยอืดอู้มันพุ่งสูงเลยอืดพอความถี่สูงขึ้นแอะมันไม่ตอบสนองเลยเนี่ยมันก็แอะมันไม่ออกเลยเนี่ยเห็นไหม อ่าเห็นไหมทีนี้เริ่มเริ่มเข้าใจแล้ว อ่าแล้วทีนี้ถ้ามันเป็นลำโพงเสียงกลางบ้าง ลำโพงเสียงกลางก็อย่างเช่นพวกลำโพงทีวีลำโพงเสียงเสียงกลางในงานเครื่องเสียงเขาก็ป้อนความถี่เหมือนกันเลยอือ อะไรพวกนี้แต่พอดีว่าลำโพงเสียงกลางมันมาตอบความตอบสนองแถวๆหนึ่งกิโลเฮิรตซ์อย่างเช่นอืดนี่มันมาได้แค่นี้ โอ้มันพุ่งเว้ยมันพุ่งเว้ย เออก็ต่ำลงมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงเสียงกลาง ลำโพงเสียงแหลมก็เหมือนกันลำโพงเสียงแหลม พวก tweeter อ่า อืดมาไม่ออกเลยเอ๊ะมาก็ไม่ออกเลยแต่เอ๊ะมันขึ้นมาตรงนี้เลยทีนี้โอ้มันพุ่งสูงเลย เนี่ยก็คือเดซิเบลตัวนี้คือ ดี บี เห็นไหมเพื่อนเอ้ย แล้วทีนี้ลำโพงแต่ละตัวเนี่ยความถี่การตอบสนองนี่มันจะไม่เท่ากันไงทีนี้ เออเพื่อนๆไปดูกราฟได้นะไปดูข้อมูลของลำโพงนะเพื่อนจะเห็นไอ้พวกกราฟพวกแบบเนี้ยที่ผมเขียนคร่าวๆแบบเนี้ยเพื่อนดูเนี่ย นะครับ เออแบบนี้เลย เออ ถ้าเขาทำเป็นตู้ลำโพงมาก็จะทำแบบนี้ เขาจะทำอย่างอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นเขาเขาทำเป็นตู้ลำโพงสำเร็จรูปมานะเขาก็จะมีกราฟ อ่าเป็นแบบนี้ ทุ้มหน่อยกลางอะไรเงี้ยแล้วก็แหลมอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นขยึกขยือแบบนี้เพื่อนก็ดูเอา ว่าเสียงเบสนี้มันตอบสนองตั้งแต่ความถี่เท่าไหร่นะครับให้รู้ว่าไอ้ความถี่ตรงนี้คือความถี่เสียงทุ้ม ความถี่ตรงนี้คือความถี่เสียงซับวูฟเฟอร์ ความถี่ตรงนี้คือความถี่เสียง เสียง เสียงอะไรเขาเรียกเอ่อ กลางกลางเบส กลางทุ้มนะแล้วตัวนี้ก็เสียงกลางตัวนี้ก็กลางแหลมอะไรเงี้ยอันนี้ตัวนี้ก็เสียงแหลมนะครับเราก็ต้องรู้ตรงนี้ด้วยก็ดูกราฟให้มันออกนะโอ้ทำไมเขียนได้สวยจังเลย ทีนี้เราก็มาถกเถียงกัน ทีนี้ ไอ้พวกนี้เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ความถี่เราไม่รู้เดซิเบลไงเรารู้แต่โอห์มกับวัตต์ไงครับที่เขาเขียนมาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีแต่โอห์มกับวัตต์นะที่มันเขียนมาที่ตัวลำโพง แต่ที่มันก็ไม่ได้พิมพ์มาเรารู้แต่โอห์มกับวัตต์พอรู้แต่โอห์มกับวัตต์แล้วเราก็มาโสกันโอ้ยแปดร้อยวัตต์ห้าร้อยวัตต์ทำไมมันดังดีจังเลยโอห์มแค่นี้โอห์มอย่างนี้ลำโพงอย่างนั้นโอ้โหนะครับเถียงกันเลยเพราะว่าเราไม่รู้ค่าความถี่และเดซิเบลพวกนี้เราต้องไปดูในข้อมูลของผู้ผลิตก็จะให้กราฟมาแต่ส่วนมากไม่ค่อยให้เลยตรงนี้เนี่ยแต่มันมีอยู่นะมีอยู่ให้มาอยู่ <laughs> แต่ส่วนมากแล้วไม่ค่อยให้พอคุยกันแล้วมันยาว ถ้ามันยาวมากมันจะไม่ได้ขายเออแล้วทีนี้เราก็มาคุยกันว่ายี่ห้อนี้เบสดีนะเออยี่ห้อนี้โครงมันหล่อนะแบบนี้ดีนะอะไรนะประมาณนั้นเลยครับก็เราไม่รู้ความถี่แต่ถ้าเรารู้ความถี่เราดูออกแล้วทีนี้เราไม่ต้องไปโสกันแล้วเรารู้เลยว่าความถี่ของลำโพงมันตอบสนองความถี่นี้กี่เดซิเบล นะ โอเคนะครับเพื่อน มันเป็นแบบนั้น แล้วทีนี้เราก็จะไม่ต้องไปโสกันอีกถ้าเรารู้ค่าสองค่าเพื่อนหาในอินเทอร์เน็ตเลยความถี่ของลำโพงอ่าความถี่ของลำโพงแล้วก็ ความดังของลำโพงนะครับ เราหาเลยข้อมูลมันเราก็จะได้รู้นะครับประมาณนั้น อ่าโอเคนะเพื่อนนะมันก็สิบกว่านาทีแล้วผมพูดมามันยาวแล้วค่อยมาเสริมมาเติมกันเอา นะครับในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยว่าลำโพงที่เรารู้เรารู้ขนาดนิ้วเรารู้ค่าโอห์มเรารู้ค่าวัตต์แต่เราไม่รู้ค่าความถี่ไม่รู้ค่าเดซิเบลเพราะว่าเขาไม่ได้พิมพ์มาแล้วทีนี้เราก็มาโสกันว่ายี่ห้อไหนดียี่ห้อไหนไม่ดี ก็เพราะเราไม่รู้ค่านี้และเราก็ไม่เคยหาความถี่พวกกราฟพวกนี้เอามาดูเราก็ไม่รู้ส่วนมากก็โสกัน คักลาย โอเคครับช่างวิทย์เรื่องทาก็จบนิทานล้างสมองไว้เพียงแค่นี้ไม่ค่อยว่ากันใหม่นะเพื่อนนะ เนาะโอเคครับบ๊ายบายไปแล้ว